ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับที่ถ้าผู้วิจัยแก้ไขเอกสารที่เราตีกลับไปแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อ เลขานะคะ เข้ามาตรวจสอบอีกครั้งนะคะ ก็จะมี งานวิจัยใหม่ที่ต้องตรวจสอบคุณภาพเอกสารนะก็จะมี1โครงการแล้วเข้าไป ก็จะทำ คล้ายๆแบบตรวจครั้งแรกนะคะ กดแสดงรายละเอียด ส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็จะเป็นประวัติเอกสาร ถ้ามีการแก้ไขนะคะ ประวัติเอกสารก็คือไฟล์เดิมที่ไม่ถูกต้องนะคะ จะอยู่ในช่องประวัติเอกสาร ส่วนไฟล์ที่อัปโหลดมาใหม่ ก็จะอยู่ในช่องไฟล์เอกสารนะ โดยที่จะมีวันที่กำกับนะคะ ให้ เลขาสามารถตรวจสอบได้ว่าอันนี้เป็นไฟล์ใหม่ อันนี้เป็นไฟล์เก่านะคะ กด เครื่องหมายแว่นขยายเพื่อดู ตัวอย่างไฟล์นะคะ ต่อไปจะเป็นการให้ผ่านนะคะ แก้ไขมาแล้วเป็นผ่าน ทีนี้เมื่อตรวจสอบเอกสารทุกอันแล้วนะคะ สถานะเป็นผ่านการประเมิน คุณภาพทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ กดที่ ปุ่มส่งผลการตรวจคุณภาพเอกสารค่ะ อันนี้เราก็จะ กรอกข้อมูลอีกครั้งนะคะ ตอนแรกที่เราคอมเมนต์ไว้ว่าเอกสารที่2และ4ปรับแก้ไขนะคะ อันนี้ก็จะ เป็นเพิ่มเติม เป็นหมายเหตุเพิ่มเติมไว้ได้ว่า แล้วก็ อัปโหลด การตรวจสอบคุณภาพเอกสารเหมือนเดิมนะคะ ก็บันทึกค่ะ เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ สถานะตรงนี้ก็จะเป็นรอเลขาเลือกประเภทโครงการและประเภทการพิจารณาค่ะ ส่วนเอกสารที่ เราตรวจสอบคุณภาพไปนะคะ ก็สามารถคลิกที่ ปุ่ม หนังสือตรวจสอบคุณภาพค่ะ จะเห็นว่าโครงการนี้เนี่ยเราตรวจไปทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ ครั้งที่1ไฟล์ที่เราแนบไปเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็กดดูได้นะคะ ครั้งที่2ตรงนี้ก็คือเลขาสามารถตรวจสอบได้นะคะ